ข้อดีของ Tokenization 3 ข้อ ข้อที่ 1 ค่าธรรมเนียมถูกลงเพราะว่าไม่ผ่านตัวกลาง ถ้าเทียบกับการถือสินทรัพย์ในปัจจุบัน อาทิเช่น ที่ดินหรือบ้าน จะมีเรื่องของค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาเทียบว่า Tokenization เนี่ยไม่มีค่าโอน ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ ก็จะถือว่าเป็นการลงทุนที่ ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการลงทุนที่ ให้ผลตอบแทนที่มากกว่านะคะ เมื่อสินทรัพย์ถูกแปลงเป็น tokenization ในรูปแบบของ fractional ownership ก็จะทำให้ค่าโอนเหรียญต่างๆเนี่ยมีค่าธรรมเนียมที่ถูกลงมาก เพราะว่ามันไม่มีตัวกลาง สัดส่วนของค่าธรรมเนียมการโอนเหรียญก็ขึ้นอยู่กับกฎหมายของแต่ละประเทศ ข้อที่ 2 การโอนเป็นเจ้าของง่ายขึ้น เพราะว่าไม่ผ่านตัวกลางอีกเช่นกัน การซื้อขายเป็นเจ้าของง่ายยิ่งขึ้น เพราะว่าอยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชนไม่มีการที่ปลอมแปลงได้นะคะ ตรวจสอบง่ายไม่ต้องยุ่งยากเรื่องการทำเอกสาร ข้อดีข้อที่ 3 เราสามารถลงทุนในสินทรัพย์ที่เรามีความเชื่อว่ามันจะเติบโตได้ในอนาคตจริงๆ โดยที่ไม่ต้องมีใครมาตั้งให้ว่าต้องทองคำนะ เพชรนะ คอนโดนะ ที่ดินนะ ตราสารหนี้นะ กองทุนนะ คือเราสามารถลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็ได้ที่ผู้ประกอบการเขานำเข้ามาเป็น ICO นะคะ Portal เพื่อที่จะมาแปลงเหรียญเป็น ดิจิตอลโทเค็นหรือว่า Tokenization อาทิเช่นเราเชื่อในภาพวาดภาพหนึ่งของจิตรกรท่านหนึ่งที่โด่งดังมากในปี 2020 เราคาดว่าปี 2025 อีก 5 ปีเนี่ยภาพวาดจากปี 2020 100,000 บาทเนี่ยจะกลายเป็น 100 ล้านบาทอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเข้าไป ครอบครอง โทเค็นดิจิตอลนะคะ ถือสินทรัพย์ตัวนี้ได้ โดยที่เราไม่ต้องขึ้นกับ รัฐบาลหรือว่าผู้ที่มีอำนาจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักมวยที่ชื่อว่า แมนนี่ปาเกียวนะคะ เขาเคยออก Utility Token ที่เรียกว่า Pack Token เขาออกมาแจกให้กับแฟนคลับ เพื่อที่ได้สิทธิประโยชน์ต่างๆสำหรับ FC ที่มา interact เขา มีความสัมพันธ์กับเขาหรือชื่นชอบเขา มีสิทธิประโยชน์ที่จะได้ใกล้ชิดและได้ทำกิจกรรมพิเศษร่วมกับปาเกียวได้นะคะ ซึ่งเป็นสิทธิพิเศษและมีจำนวนจำกัด จะเป็นได้ก็แต่เมื่อเป็น FC ของแมนนี่ปาเกียวเท่านั้น สำหรับในประเทศไทยตอนนี้นะคะ กลต.สำนักงานกำกับหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้เปิดโอกาสให้คนได้เข้าถึง Tokenization เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มีพรก.ในการควบคุมกำกับหลักทรัพย์ที่ถูกต้องนะคะ สามารถเข้าไป ที่กระดานเทรดของบริษัทที่เป็น Exchange ต่างๆ ได้ในการที่เราจะเข้าไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆที่เรามีความเชื่อแล้วก็มีความสนใจ ก็ฝากเป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะทำให้หลาย ๆ ท่านเข้าใจเรื่องของการลงทุนในยุคดิจิตอลมากขึ้น Digital Asset Channel by เวชสุพรสอนเทรดเดอร์ขอบคุณทุกคนสำหรับที่ตั้งใจฟัง